สวัสดีค่ะลาวพัฒนาฮานอยอาจารย์กรอาจารย์เต้ย Hope lucky เลขเด่นชุด3ตัว2ตัวบนล่างส่งท้ายสุดสัปดาห์วันศุกร์กันนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ขอให้ทุกคนเฮงปังนะคะให้มันหมานกันนะคะวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูฮานอยกันค่ะวันนี้ให้วิ่งรูดที่4 4 2 4 3 4 5ชุด3ตัว2 4 3เมื่อวานนี้ก็มาน้อยปกตินะคะทุกคน 4 1 1 4 ของอาจารย์กรนะคะ ต่อไปแนวทาง Hope lucky วันนี้ให้วิ่งรูดที่6และ8ชุด3ตัว6 7 8 6 5 7 8 7 5 8 5 6ชุด2ตัว6 5 6 7 6 8 8 5 8 7และ57ระวังเบิ้ล66และ88นะคะแคปหน้าจอกันไปนะคะทุกคนรีบไปจิ้มไปแทงกันนะคะ แนวทางต่อไปก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์เต้ยไปดูกันค่ะวันนี้ให้วิ่งรูดที่2และ6ฟันที่6ชุดตัวเจาะ6 4 6 8 6 5 2 5 2 7และ23หมัดเดียว1991ชุด3ตัวตรง847นะคะทุกคนหมัดเดียวสวยเลยนะคะทุกคน9119เนี่ยออกบ่อยมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมจิ้มกันนะคะงบน้อยก็เล่นหมัดเดียวนะคะทุกคน ต่อไปไปดูแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์เต้ยกันค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ให้วิ่งรูดที่2และ8ฟันที่8นะคะชุดตัวเจาะ87 85 89 29 27 26หมัดเดียว73 37ชุด3ตัวตรง694นะคะ แคปหน้าจอกันไปนะคะทุกคนต่อไปไปดูแนวทางของอาจารย์กร วันนี้อาจารย์กรให้วิ่งรูดที่7นะคะตัวเจาะ72 73 75 76 78ชุด4ตัว75 78ชุด3ตัวตรง578ต่อไปก็ไปดูแนวทางลาวพัฒนา Hope lucky แนวทางใบสุดท้ายกันนะคะ มาดูนะคะวันนี้ให้วิ่งรูดที่2และ8ชุด4ตัว2189ชุด3ตัวตรง218 291 819 829ชุด2ตัว21 28 29 81 89 และ 91 ระวังเบิ้ล 22 และ 88 ก็ขอขอบคุณแนวทางทุกแนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ จับเงินหมื่นเงินล้านเงินแสนกันนะคะทุกคนชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคน แนวทางอื่นๆก็รอที่ชุมชน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ